โอ้ยมันเฮ็ดยากเนาะ
เออถ้า
นั่นนี่ดิ
กันเฮามีน้ำใจกันเนื่อน
ว่ามัน เฮ็ดง่ายเนาะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดได้กินเนี่ย ใส่จุแก้วนั่นเป็นหยังไงตับไหม
เอาไหม ตับไหมเอาจากบาทวะ
ตับหวานไหมเป็นแต่แซ่บเลย
เจ้าเฮ็ดจังได๋มาหั่นน่ะ เจ้าไล่มาไง
เอาแล้ว
เออเออซ้ำนั่นล่ะบ่ดอก
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังกินก่อนเนี่ยทานต้มบ่
บ่ดอกบ่ดอกนี้บ่ดอก
ฮะ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดจังได๋อันกุ๊ก
ต้มต้ม
ต้มบ่ครับ
ต้มครับต้ม
ต้มบ่
บรรยายน้ำบ่ครับเนี่ย
บรรยายตัว
ต้มเลยครับต้ม
เพิ่นจังค่อยสิรู้จักนะ อันอันตับมันเฮาซอยจุบ่นี่
ต้มตับไปสิซอยจุเหรอครับกับไต หรือฟักแล้วก็เออฟักแล้วปิ้งก็ได้ครับเนี่ย
โอ้ยเอามาอย่างนอนเอาจังซี่นะ
ก็สิต้มแล้วครับเนี่ย มันฟักแล้วมันมันมันปิ้งว่าได้ไหมครับ
เนี่ยได้ได้ได้สิเฮ็ดหยังมัน
ไม่สิต้มครับ
เด้มันปิ้งบ่ได้
ปิ้งว่าได้เลยครับฟัก
เอ้ย เนี่ยเนี่ยอัน กุ๊กเพิ่นเตรียมอันนั้นแล้วครับ อ่าอีหยังก็เขาเอิ้นอีหยังใบอีหยังก็ผงชูรสตินี่
ผงชูรส
อ่า
ใบนั้นบ่มี
ก็ใส่หน่อยแท้
คันของแท้บ่มี
บักพริกแหมบักพริกแหมโอ้ยขี้พริก โอ้ยดีนี่ตอบได้ไหม
แบบนี้แล้ว
เฮ้ย โอ้ยก็หาแนวกินส่งคือขนาดนี้ฮะ
มันไม่ก็มีอยู่หรอกมันไม่
พี่น้อง เบิ่งแล้วขี้บักพริกใส่ ใส่หลายแท้ติเดี๋ยวนี้ บัดหอมคือบักกี
ที่เดียวหอมเผาดอก
กินกาแฟ
เอาเทียมใส่จ้ะ
กว่ากินกาแฟ
เอาเอาไปอันให้แม่จัดการมาเอามาให้พ่อใหญ่
อ๋อไม่มีแก้วยุ่นเดี๋ยว
เอามาให้พ่อใหญ่
พญาดอนหาแก้วเหล้าเป็น
กินกาแฟเนี่ยอยู่กับกิน
ว่าไก่พี่น้องเมื่ออาชีพ ว่ามันเก่งแต่ไทย ไฮได้นี่
ไทยเมียก็เก่งแล้ว
เออไทยเมียก็เก่ง <laughs> เราว่า
เฮ้ย
ไทยเมียก็เก่งว่าแต่
กล้าเห็นเนาะพญา
มันธรรมดาเด้ไทยเมียก็เก่งมานะ
อืม
นี่อย่างไรพ่อ
กี่มัน
ได้บอกได้ว่าเอาอันอันนี้หยังก็เอา
ดีใส่น้ำเลย
เอาบีซะโอ้ยขนาดแม่เต่าแม่ลูก
อยู่ลงหก นี่ดิ โอ้ยถาม
ครับ
ผู้ว่าถามหากาแฟถามหาเต่า
ถามหาเต่าก็โยกใครบ่ได้แล้วติ
เอาเงินมากินเนาะ
นี่เนาะมืออาชีพคั่วไก่โอ้เป็นอีหลีว่ะเป็นทุกอย่างอีหลีว่ะ
เนาะนี่เอ็ม
นี่ก่อนละ
ผมก็บ่ให้ไป ดอนก่อนเพราะเรา
อ๋อข้าวมันข้าว กินก่อน
ไปเอาแล้ว
โอ้ยถ่ายขักน้องขี่เลยแตกว่ะ
โอ้ยเนาะเป็นมวยเลยฮะ ลงคลิปได้นี่
น้องเก็บแต่โอ้ยก็บ่ได้เฮ็ดดีเฮ็ดนี่ปานนั้นล่ะ
ครับ เออลงคลิปบ่แม่นว่านั่นเด้อนะ
โอ้ยขี่แตกกันครับเนี่ย โอ้ยจะถ่ายมาหาขี่ไร
โอ้ถ่ายโอ้ถ้าได้กินนี่สิมีตุตุได้นี่
การเอาตุ้มแม่มัน
คุก คุกฝีมือโอ้อันอันเร่งขนาดหิวข้าวแล้วพี่น้องเดึกแล้ว
โอ้ย
ไปเฮ็ดงานมาส่งเดึกแล้วแต่ส่งเสี้ยนให้บ่นะ
นี่เด้อเมื่อ
วันนี้แก๊สจนเหมือนที่บาท
ฝีมือตัวนี้แหม
มันเลยว่า
อืม
เอาทานละใส่ปากกาก็ได้เด้อ
วิธี
ใจดีจังเลย
ที่คั่วไก่แหมโอ้ส่งคล่องขนาดนะ
รอ
โอ้ผล
ควันมือ
แผนกแผนกอันอัน จัดการเครื่องในแหม เอานั่นมาให้อันให้
ให้ไปเยี่ยม
ดอนแล้วจุแน่ๆ
ยำนั่นน่ะ
อันนั่นมันตับมันไหม
เนี่ย
อืม
รับหน่อย
แล้วว่าบ่มีแก้วว่าซั่น
รับหน่อยเอาปะ ยำปะ
เฮ้ยอีหยังก็บ่กล้ายำดอกเฮ็ดสุกโลด เอาปตาตีนนี้พอ
บ่ มันสุก
พี่น้อง
เดียว
ใต้ไฟรดเลย
ว่า
ขาใส่อยู่ติดน่ะ
ใส่บ่
ขาใส่บ่หรือต้มน้ำกันบ่ล่ะ
เฮ็ดโลดใส่โลดก็ได้
ต้มเราสิตัดตีน
มันบ่มันบ่มีแก๊ส
เอาตีนออกต้มโลด
แต่มีแก๊สอยู่ทอดนั่นแหละมันบ่มีแก๊ส
แต่ว่าไอ้ดอนกันไม่เกลียดเหล้าโอ้ยกินทอดกรอบสุดยอดเลย
เจ้ทอดกรอบ
ไม่กินน้ำเหล้าบ่ผิดหวังเลย
อันนั้นแม่ปากเป็ดเห็นไหมเพิ่นทอดแซ่บปากเป็ดไหม
เนาะปากเป็ดทอดไปกินกับ
แซ่บแซ่บไหม
ลูกพี่กินได้นี่แหละปากเป็ดทอด
ครับ
กุ้งเต้นแล้วสองอย่างเนี่ย
อืมปลาเป็ดมันก็แซ่บอ่ะเนาะ
อืมปากเป็ดทอดกรอบเด้อ
โอ้ยพนักงานอันทำความสะอาดเครื่องใน คล่องขนาดว่าโอ้แต่ละคนใส่ได้ครับ
อืม
โอ้ยอมรับเลยว่ะ
บ่ถิ่มนี่เทียนี่มัน
ว่า
ว่ามันมันแซ่บเลย
ผมมัน ถ้าผมเฮ็ดผมมันมีแต่ไป
ผู้ละคน
ไปกี้สุเอาไหม
ผู้ละคนเดียว
กี้แล้วให้มันสุออกเห็นไหม
จะทิมเลยดิ ใส่มัน
ใช่ละ ปีกข้างหนึ่ง
เสียติ
ไม่เยี่ยมกินเลยแต่
โอ้ยร้อยกินหน่อยเดียวนึงหาว่าอะไร
<laughs>
ร้อยกินหน่อยเดียวนึงก็หาว่าอะไรเถอะ ท่านว่าอันกินตีนมันไปเคี่ยวอหยังก็
เพิ่นไว้ตัด
เคี่ยวเฮ็ดดีติ
เพิ่นไว้ตัดใคร
ว่าตีนมันไหมกินตีนแล้วเคี่ยวเฮ็ดดีติ
นี่ดี ไม่ใช่ล่ะปีกอันหนึ่ง
ห้าจุดห้าสิ ห้าสิบจุดห้าสิ
พี่น้องอันแล้วงานก็เคลียร์
จุดห้ามันเราเป็นเครื่องไรสิ
เคลียร์ เคลียร์บัญชีกันกำลังเคลียร์บัญชีกัน
พวกหมายมัน
เรื่องแนวสะดอง
ศูนย์จุดห้านี่คือเครื่องหนึ่งหรือสองงาน
แบบผู้ดีพี่น้องแนวฉลองแบบผู้ดี
แมนบ่ เพิ่นบ่คิดหาที่เป็นไห้บ่นี่
น้ำส้ม
ก็เสียบบ่นี่
กาแฟอยู่ใดล่ะนี่
ครัวบ้านๆพี่น้อง เออกำลัง ต้ม
ก็ละกินว่าละโยมไหม
อีหยังแน่ก่อนนี่ใบผงชูรส ข่าตะไคร้
ใบบักเขียบ
ตะเคียกระเทียมใส่บ่นี่
ใส่วัด
เพ่ดอน
ใส่อยู่แต่ว่ามัน บ่หลาย
นี่
กระเทียมหมดพอดี
อืมเออพี่น้องอย่าคิดเป็นแนวอื่นได้ใบผงชูรสอีหลีนี่
หอมเลยใส่อยู่
ถ้าแทบบ่เห็นว่า
ใบอันนั้น
กินไว้ดิ
มันบ่มี
คั่วบ้านๆพี่น้อง
ใบใบบ้านบ้าน
เออมันตายแล้ว
เออคั่วบ้านๆเอาอันซุปใบน้อยก็นี่บ่
เอาวะ เอาวะ เอาใบเอาแหงปะ
อันนั้นสิ
ฮะเอาใบแหงปะ
โอ้มากลับขึ้นมาแล้วแล้ว
ให้ยังไง เอาใบแหงปะ
มันมี
<laughs> ใบแห้ง
ยังเก่ง คนเก่ง
เอาพี่น้องเอา
สาดหน่อย
เอาไก่ใส่แล้วพี่น้อง มี ขาโอ้ขาขาขาเอาขาลงแล้ว เอาลง จวดเลย
อ๋อ
เฮดอนจวดเลย
บ่มเลยเนาะ
ครับ เอาเนื้อใส่แล้วพี่น้อง
เนี่ย
สองตัวแล้วพี่น้องไก่สองตัว
โอ้เต็มหม้อเลยวะ
โอ้ยเต็มหม้ออาญะวะเอาพี่น้องมาเบิ่งตอนสุกนุ่นๆน้ำกัน จวดจวดน้ำกันครับ
ว่าใจเย็นจังหน่อย
เออใจเย็นจังหน่อยพอบ่ได้ใส่แก๊ส
มัน ใส่ อืมมัน
นี่ไหม
แก๊สหมด
เตาบ้านๆพี่น้องเตาแบบบ้านๆเฮา
มันแก๊สหมดพอดี
ครับแก๊สเบิดพะนะแล้วว่าก็จังซี่แหละพี่น้องเจ้าเขาได้อารมณ์ครับอาปิด
ปิดฝาไว้
กัน พี่น้องกำลังสิฟดอ้วๆแล้ว
นี่น้ำ
น้ำเหลืองอุ้ยๆพ่นด้วยครับ อืมเป็นแต่แซ่บดูแต่ละ ต้ม
มี <coughs> หยิบหน่อยหน่อย
ต้ม
บ่ได้
พี่น้อง
บ่ได้ว่างซ้อนมา
พี่น้องจักหน่อย
เลยว่างสอนเล่นเนาะ
เอียงก็แนวแก่ข้าวติ อันเอียงก็เขาเอิ้นนะเอียงก็
สองเศร้า
หัวแม่น
วางเลยครับเอ็มร้อยไฟฟ้า
โอ้ โหเป็นแต่แซ่บเนี่ยเอา สักครู่สักครู่
ปิดฝาผมใส่
โอ้ยเดี๋ยว ปาดฟดโอ้อะไรพี่น้องเห็นปะโอ้ยฟดคักฟดเนี่ย <coughs> ใกล้สุกไปนี่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
แก่บ่ไก่ไก่แก่บ่
แต่ว่าใกล้กับ
ไก่กับพ่ออันนั้นติ
ส่งนั่นแน่อยู่มัน
เบิ่งพี่น้องเบิ่งหน้ากุกเบิ่งเว้ยเราฝีมือขนาดวะ
มัน มันออกเกยแล้ว
เออ
ตัวหนึ่ง
กับกับพ่อได้แล้วบ่ครับ
แล้ว แม่น
อืม
เรื่องผู้เกี่ยวดี
เออผู้แขวดีกับพ่อได้ติแต่ผู้แขวให้อดจักหน่อยนะ
นั่นอยู่แล้ว ใส่แก้ว
ผมพี่น้องบี บีไก่ลวกเผ็ดแก้วพี่น้อง ผมขมอำลำ ไก่แล้วโอ้ยซีมแล้วเป็นไง
ลูกนี้ไว้ผมก็เลยไม่รู้
อุ้ยไหลซิมไหลซิม ไปดอน
จิ้มเบิ่งบ่เจ้า
แซ่บป่ะครับ
กะ
พ่อไข่แน่อยู่ แซ่บพ่อแซ่บ เอาเว้าตามความจริงนะ อุ้ย
มันบ่สม
อุ้ย ปวดกัดปวดแน่เลยอ้วนๆเลยว่ะ
สมมันก็อีกบ่สม
บ่บางนาวก็ได้ไม่ดอน เอาอย่างตะไคร้มาใส่อีกเตี๋ย
บ่ ต้มเจียว
เตี๋ยเอาต้มแก้วเลยคือสิใส่ตะไคร้ อัน เฮ็ดงานแล้วครับก็นับ
คือออกจากงานก็คือไปงานงาน
สี่
นั่นล่ะ อีกห้านาที
เจ็ด
นี่อีกห้านาที
เก้าสิบ
ลุงยิงว่าเนี่ย
สิบเอ็ดสิบสอง
คือว่าสิบสอง
ก็คือเบอร์ทั่วไปตัวนั้น
เสมียนพี่น้องเบิ่งเสมียนใส่แว่นตาอย่างนี้ย่ำขึ้น เบิ่งเสมียน
วันนี้เอก
แปด
พ่อใหญ่เอ็ม
เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสอง
โอเคครบมันมา โอ้ยเสมียนคิดตั้งแต่หกโมงแรกนี่มัน
เอามันเปล่าจะขวางแม่บัวขึ้นไป
ตั้งแต่ตัวนี้บ่ทันเดียวใช่ไหม
เงินคือว่าพ่อเนี่ยมันหลายส่วนเนาะมัน
คิดให้คิดให้ตะมูว่าจะของมาได้ลงแม่พี่น้องเอ้ยตาย บ่เอาละงวดหน้าค่อยเอา
สองหก
ศูนย์แปดสองไหม
สามร้อย
ศูนย์แปด
เออพี่น้องเฒ่าแก่เฒ่าแก่เพิ่นรับเงินแล้ว ได้ได้เท่าไหร่เฒ่าแก่
แสนสองครับแสนสอง
เท่าไหร่
แสนสอง
บอกนะ
หมื่น
ไอ้บอกไปแต่ญาตินะ
เบิ้ลดูหมื่นสองพัน
กูวันที่ได้แสนสอง
เออซีได้ได้แสนสอง
มันได้กัน
ได้หมื่นสองพี่น้อง
หมื่นสองพัน สามร้อยเจ็ดสิบสองบาทนั่นละ
อันนี้เฒ่าแก่เนี่ยเฒ่าแก่เฒ่าแก่เอก
ซื้อ กินนี่
เออ
สามร้อย
อันนี้เสมียนเท่า
ซื้อสามมือซื้อสอง
สองใกล้สอง
โอ้ใกล้สองร้อยหนึ่งเกีย
เออพี่น้อง
นี่บ่อย
เฮ็ดเกียวใส่บีป่ะเนี่ย
ใส่
เห็นบีป่ะ
เออเดี๋ยวค่อยแบ่งออก
ว่า
มากลมก็มี
เฮ็ดเกียวพี่น้องใส่แค่เนี้ย
เอ้าผมอะไร
เออเด็กน้อยอย่ามาโอนวัว
สิบสองบาท
แปดพันเลย
อหย่างหกพันห้าร้อยแปดสิบสองบาท
ไปเบิ่งน้ำเนี่ยเอาออกกระเป๋าน่ะ
คงเหลือ
หายดิ
พี่พี่อันเท่าสิได้
คงเหลือคงเหลือคงเหลือ
โอ้ ได้
เหลือหมื่นสอง
พูดได้เท่าไหร่
นี่ละของเจ้า
หนึ่งหมื่นสองพัน
จะได้พันหกบาท
โอ้
หนึ่งหมื่นสองพัน
หมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบสองบาท
พี่น้องได้เฮ็ดงานมือสองสามมือก็ได้คุณพันนี่แหละ อืมพอได้พอได้ พอได้
ก็ได้ค่าเยียวยา
พอได้ค่ากับเขาว
เก็บปืนนอกแคบ
เปิดแล้ว รับตังสอน
อันลูกชายสิรับเด้บริสามสิบ
สอน
เราเลยลองเพลง
มารับเงินมารับรับแทนได้นี่
แล้วแต่แล้ว
รับแทนได้ป่ะนี่
นั่นลูกชาย
ว่าว่าต้องมาว่าต้องมา
ลูกชาย
เบิด
เอ้ยนับไปอ่ะ
อืม
นั่น
ได้เท่าไหร่ก็
เดี๋ยวพอมันสิมารับเอง
พันสี่ร้อยสามสิบ
เออพันสี่ร้อยมารับเงินมารับเงิน
พัน
มาเถอะ
หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ
อืมนะ
บาท
เนี่ยก่อนเนาะอันนี้อันนี้บี อันนี้บ่บี
โอ้ซ่อนหาไว้เดี๋ยวมา
เอ้
รวมมิดแล้ว
ยบวกบวกร้าน
เอานี่ก็
แล้วละต้มพี่น้องโอ้
พูดไป
ซ่อน
ยต้ม
พูดแล้ว
นี่
ไก่
นี่ส่งดีเด้
โอ้ยอายไหม
อายหวน
ดีท่านแจก
โอ้ยอายหวนๆนะ
หวน เลย
ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาพี่น้องเอ้ยเอ็นเอาเอ็นไทย
นั่งใกล้แน่นอน
อำเด้ยายดอนอำเด้นั่งเตยยายดอน
เนี่ยผัก
อืมเออ
ตั้งผักแบบนี้บ่ดิ
มีใครผมเลยค่ะ
อืมตั้งฟักฟัก
เพราะว่าบ่อยาก ผมก็ดีแล้วจังเสีย
ไปซื้อกับแก้ว
อืม
เนาะ
เอาพี่น้องมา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 กินต้มไก่น้ำกัน
เอาไป นี่หลอนมา
มื้อหน้าถอยได้อล่ะ
แล้วพี่น้องเฮ็ดงานแล้วก็จะจังซี่ล่ะมีรายการ
เออได้แล้วแก้ว
เอาไปใส่เท่าแก่เพิ่นเด้
นี่บ่อยู่ติ
เท่าแก่นี้เลยติ
ก็ไปซื้อแนวแก็บป้าดอัน
อ่าเท่าแก่
ปีกนะปล่อยว่าก็ลืมตัดปีกเลย
ยังว่าลืมติลืมตัดบ่
อืม
เอามาก็ใครสิแฮนดอก
ปานปานนั้นว่าแต่อันบ่เห็นติ
ค้นหาไว้ยังเด้บ่เห็น
อืม
มันหลายตัวมันเลยบ่เห็น
เนาะ
เอาพี่น้อง
ลูกก็นั่งไกลๆกันแน่
เขาบอกซื้อน้ำ
เออ
บ่ม่วนบ่ซื่น
แกงมาบ่ซื้อเด้อ
กินข้าวน้ำกัน
นั่นได้เตียกนั่น
โอ้ยโป่งนะ
เด้
โอ้ยมันขมไหมลูก
นี่ตัวใหญ่
เอาไว้ข้างล่าง
มาหันละ
ต้มไก่ ต้มไก่น้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาเร็วเอาบ้องให้ฉันหน่อย้
โอ
น้องโอเอาตับบ่ลูก
ยเป็นตาแซ่บให้มั้ง
จานมา
อาจารย์อาจารย์ใส่บวงมาสองสามพันดูละ ใส่บวงหยิบบวงมาสี่พัน
เอาคือเฮ็ดจังซั่นลูก
เอา สองพันแปดสิบห้าบาท
โอ
อันนั้นไปหากันค่าร้อยหนึ่งออกไป
้ เอาเฒ่าแก่คือได้
บอก
เอาคือว่าหัก
หลายกว่าหมู่ ฮะ
อ่าฮะ
เฒ่าแก่คือได้หลายกว่าหมู่
เอาเอาไอ้เอกเนี่ยสิ
บ่บ่เมื่อบ่เมื่อแต่ก็มา
คือพอเห็นน้องโอยับออก
ได้ค่าแรงเท่าไรก็
ยับออก
สองพันแปดสิบห้า
ยับออกครับ
บ่ได้ค่าแรงคุณละ
บาท
ผู้ละเจ็ดร้อย
เฮา ได้คนละ
เจ็ดร้อย
เฮาเฮาได้ของเจ้าได้แปดร้อย
เบิด เบิดกินกับน้องตั้งหากพี่เด้อไก่ๆอย่าไปยืน
ค่าแรง
สิบเจ็ดบาทเออ
น้ำเพลินให้จัดให้
เรื่องรถทั้งค่ารถเด้
บ่ค่ารถต่างหาก
เอา
มามานั่งบัด
เอา
อยู่นี่นะ
เอาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อบาดนี้
มามานั่งเอาไปเนี่ยเข้ามา ไม่ยังลูก
กินข้าวนำกันพี่น้อง
เย็นบ่ทันเขา
ข้างในไม่เขาวะน่ะ
เอาเอาเอา
เอาคือบ่เอิ้น เดี๋ยวร้านไม่กิน
ต้มไก่ต้มไก่พี่น้อง
ก็ไม่ได้ฟันมาตั้มนี่แม่กำลังหัวได้กินแม่
เอามา
ในบ้านบ่มา
ต้มไก่น้ำกันพี่น้อง
เอา
สำหรับคลิปนี้ก็ทำ
เอาร้านให้
มาหันว่าเอ้า
นี่เด้อพี่น้องโอกาสหน้าฟ้าไว้พ้อกันไหมพี่น้อง
บวกบวกค่าแรงไป
เอาร้านเลย
ฝากกด
เงินมันคือบ่ได้
ไปเต้นเฮ็ดสามทุ่ม
หาพันหกว่าติว่าเอ็มบัดที่แท้เจ้าของบ่เอา
ไปเต้นเฮ็ดสาม
Subscribe กดไลค์กดแชร์นำเลยเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ใจเจ้าของ
เอา
นอน